ที่ถูกต้องครับคุณยุทธนาครับ ก็ ไปที่ไหนก็เจอแต่ใบปลิวเล็กๆนะครับเงินกู้นอกระบบ ตำรวจก็รู้ นะครับจริงๆผิดกฎหมายนะครับแต่เหมือนกันตอนนี้มันเป็นการทำผิดกฎหมายที่ ผมรู้สึกเขาสบายๆกันอ่ะ รู้สึกว่าไม่ได้มีใครจะไปจ้องจับผิดไม่มีใครเล่นงานนะครับเพราะว่า แก๊งพวกนี้ก็เลี้ยงดูปูเสือเจ้าหน้าที่รัฐไว้เยอะทีเดียว นะครับ อีกอันหนึ่งที่ยังไม่ค่อยมีใครไปด่านะ หรือไปแฉเนี่ยก็คือ เจ้าหน้าที่ที่ดินนะครับเวลาเจ้าหนี้จะยึดหนี้พวกเนี้ยโอ้โหเจ้าหน้าที่ที่ดินนี่ประเคนอำนวยความสะดวกกันเรียบร้อยนะครับ แล้วหนี้นอกระบบมันไม่ได้เป็นปัญหาเชิงบุคคลแล้วครับ <coughs> มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจที่เหลื่อมล้ำแล้วก็ การทุจริต นะครับที่ทำให้ มีนายทุนที่เอาทำธุรกิจนี้มากขึ้น แล้วก็ประชาชนไม่มีทางเลือกมากขึ้น หนี้ในระบบมันเต็มแล้ว นะครับ หนี้แบงก์ เจ้าแบงก์ไหนอ่ะหนี้บ้านหนี้รถหนี้ธกส.สินเชื่อบุคคลโน่นนี่นั่น แล้วก็ผ่อนของบัตรเครดิตก็เต็มแล้วใช่ไหมครับหนี้นอกระบบมันเป็นก้อนสุดท้าย นะเพราะว่าแหล่งเงินทุนทั้งหลายเนี่ยเข้าไม่ถึงแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีเครดิตแล้ว นะก็เลยไปเข้าหนี้นอกระบบ แล้วหนี้ระบบมันก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนที่เราเคยได้ยินกันก็ดอกเบี้ย20% ต่อเดือนใช่ไหม ตอนนี้ดอกเบี้ย2% ต่อวัน นะครับก็คือ60ต่อเดือนนะครับ แล้วก็แพร่หลายอยู่ นะประชาชนไม่มีทางเลือก นะครับก็ไปกู้แน่นอนมีบางคนที่ยังไงก็กู้ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับเป็นเรื่องพฤติกรรมส่วนบุคคล แต่ถ้านี้ระบบมันบานนะครับแล้วก็ต่อยอดก่อให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบขู่เข็นทำร้ายฆ่า นะครับปล้นหรือว่าการยึดที่ดินยึดบ้านเนี่ยอันเนี้ยมันทำในประเทศปกติไม่ได้แต่มันทำในประเทศมาเฟียแบบนี้ได้นะครับ ก็ ต้องใช้การเลือกตั้ง นะครับเพื่อเลือกพรรคที่มีนโยบายปฏิรูปตำรวจชัดเจน แล้วก็มันไม่ใช่จัดการหนี้นอกระบบโดยการแบบยกหนี้ยกหนี้ยกหนี้นะไม่ใช่นะครับ มันต้องไปจัดการปัญหาเชิงโครงสร้างทางสังคมเลยนะครับ แล้วก็เรื่องแหล่งทุน ที่จะทำ ธนาคารเล็กๆนะครับระดับพิโคนะเดี๋ยวถ้าใครสนใจเรื่องนี้ก็ลองไปเสิร์ช ในอินเทอร์เน็ตนะครับเขาเรียกว่า Pico Finance นะฮะหรือเป็น Virtual Bank แบงค์ที่ไม่มีสาขานะครับ ต้นทุนการทำแบงก์ก็จะลดลงนะครับแบงก์ก็จะกระจายได้มากขึ้นมีระบบการ ตรวจสอบสินเชื่อที่ต่างไปจากแบงก์ใหญ่ นะครับแล้วก็มีขนาดของสินเชื่อที่เล็กลงนะครับอันนี้ก็สำเร็จในหลายประเทศ ซึ่งก็จะเป็นนโยบายทางการเงิน นะครับนโยบายแบบการคลัง สไตล์แบบที่มีรัฐสวัสดิการนะครับ สิ่งที่เราต้องยอมไม่ได้เลยก็คือว่า มันมีคนที่กู้เงิน มาเพื่อซื้อข้าวกินหรือเพื่อการรักษาพยาบาล เราต้องแยกกันอย่างนี้นะฮะคือถ้ากู้เงินมาสนองตัณหาอันเนี้ย รับผิดชอบตัวเอง แต่ว่าถ้ากู้เงินมาเพื่อปัจจัยสี่ นะครับ หาหมอ นะครับส่งลูกเข้าเรียน นะครับ ต้องใช้ในการลงทุนก้อนแรกๆนะครับในการประกอบอาชีพ ไอ้พวกนี้มันเป็นหน้าที่ของรัฐนะครับไม่ควรให้ประชาชนไปดิ้นรน แล้วถ้าคุณอายุ60ปีแล้วคุณยังต้องกู้เงิน มาเพื่อ ปัจจัยสี่อยู่เนี่ย อันนี้เรามีรัฐบาลที่ เฮงซวย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นรัฐบาลก้าวไกลเนี่ยเราจะคิดใหม่หมดนะครับ อายุ60ปี เราจะปิดช่องที่ทำให้คนต้องใช้หนี้ ที่เอาเงินมาปิดมาเพื่อปัจจัยสี่ปัจจัยพื้นฐานนะครับ การเรียนต้องฟรี จริงๆ นะครับฟรีจริงมีคุณภาพไม่ใช่เปิดเทอมทีพ่อแม่ต้องไปกู้เงินมาซื้อเครื่องแบบกู้เงินมาซื้อหนังสือเพิ่มกู้เงินมาค่ากิจกรรมอันไม่ได้นะครับต้องเรียนฟรีจริง บำนาญถ้วนหน้านะคนแก่ 3,000 บาทนะครับทุกเดือนเข้ากระเป๋าแน่นอน เพราะนั้นต่อให้ไม่มีเงินก็อดใจรอนิดเดียว นะครับ พอเดือนถัดมาก็จะมีเงินเข้าอีก 3,000 ก็มีเงินหมุนในครอบครัวนะครับ เด็กเล็ก 1,200 บาทนะครับ เจ็บป่วย นะเจ็บป่วยเนี่ยประกันสังคมที่ผ่านมาไม่ให้ค่าหยุดงาน แล้วก็ไม่ให้ เงิน ค่าเดินทางนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนไอ้หลักประกันสุขภาพตรงนี้หรือประกันสังคมตรงนี้นะครับว่า คุณป่วยเนี่ยคุณก็สามารถที่จะรับเงินชดเชย วันละ
มีเงินในการเดินทางไปพบแพทย์ด้วยนะครับ เพราะว่าการรักษาเนี่ยมันอาจจะมี ประกันสุขภาพก็จริง แต่ว่ามันไม่ cover การพาคนมารักษา นะครับสำคัญยังไง อันแรกก็คือว่า หลายคนไม่กล้าลาหยุด นะครับเพราะกลัวนายจ้างจะเลิกจ้าง หรือไม่กล้าลาหยุดเพราะว่ากลัวว่าจะขาดรายได้ในวันนั้นไปใช่ไหมฮะก็เลยฝืนนะครับผมเจอไรเดอร์คนหนึ่ง โดนรถชนนะครับซี่โครงหัก แต่ไม่ยอมไปหาหมอเพราะว่าเขากลัวว่าเขาต้องรักษา 2-3 อาทิตย์แล้วถ้าเขาไม่ออกไปวิ่ง แม่เขาลูกเขาไม่มีข้าวกิน คือเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆในสังคมไทยนะครับผมไปเจอเขาที่หมู่บ้านที่เอื้ออาทรที่บึงพระ เพราะฉะนั้น ยอมให้เป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ เรื่องคุยเรื่องพวกนี้กับชนชั้นกลาง กับ คนที่มีฐานะดีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยอินนะครับเพราะว่า เราก็ดิ้นรนเองเช่นเราซื้อประกันสุขภาพเองใช่ไหม แล้วเราก็รู้วิธีทริค ที่เราจะ เข้าโรงพยาบาลเราได้ตังค์พูดง่ายๆ นะครับเข้าโรงแรมได้เราได้เงิน นะบางทีก็แบบโอ้เราจ่ายเบี้ยประกันไปเยอะเนาะขอนอนเล่นสักหน่อยอะไรเงี้ย ไอ้พวกเนี้ยมันไม่อยู่ในสมการของ คนยากคนจนนะครับ ทีนี้เราก็บอกว่าเอ๊ะ แล้วเราเอาเงินภาษี ของชนชั้นกลาง นะฮะคนรวย ไปอุดหนุนคนจนแล้วสังคมมันจะดีขึ้นได้ยังไงมันเอาเปรียบคนชั้นกลางหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่นะครับ เราจะมีความสุขในประเทศที่ เดินไปแล้วก็เจอแต่คนตกงานเสพยา ขอทาน ค้ามนุษย์ เราจะใช้ชีวิตทำงานในประเทศแบบนี้ได้หรอ ใช่ไหมยังไงเราก็ต้องปฏิสัมพันธ์ กับสังคมในทางใดทางหนึ่ง ลูกๆของเราก็ต้องเรียนกับเพื่อนบ้านต้องเดินไปโรงเรียนได้นะครับกลับบ้านเองจะปลอดภัยไหม เราที่ขับรถนะครับจะปลอดภัยหรือเปล่า นะครับในถนนหนทางที่มีการทุจริตคอร์รัปชันในไฟส่องสว่างที่ไม่พอ หรือเราจะปลอดภัยไหมถ้าบ้านของเราอยู่ในโซนที่มีการค้ายาเสพติด นะเพราะฉะนั้นปัญหาสังคมเนี่ยมันเป็นปัญหาร่วมกันของทุกๆคน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้ฐานรากดีผมไม่ได้บอกว่าคนยากจน เป็นคนไม่ดีกว่าคนร่ำรวยนะครับไม่ใช่นะครับ แต่ความจนความอัตคัดสภาพที่บีบอัดเนี่ยมันทำให้คนเนี่ย มีทางเลือกไม่มากในการที่จะทำดี แต่มีทางเลือกมากในการที่จะทำเลว นะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับเราก็ต้องกลับหัวกลับหางโครงสร้างในการใช้งบประมาณแล้วก็สวัสดิการให้ได้ แล้วมันก็จะเข้ามาอุดหนุนให้สิ่งแวดล้อมดีนะครับการเมืองดีปากท้องดีครับอนาคตของประเทศเดินหน้าไปร่วมกันได้ นี่ก็เป็นวิธีคิดของพรรคก้าวไกล ว่าไปเถอะ พ่อแม่ผมนะ ครับ ก็ไม่ได้ยากจนนะครับนะแต่เวลาบอกว่า เกษียณบำนาญแล้วได้ 3,000 เนี่ยเขาก็ยิ้มนะ สำหรับเขามันแบบมันเป็น การที่ประเทศเนี้ย ได้เอาจากเขาไปมากมายมหาศาลตั้งแต่ทำงาน นะครับจน60นะครับ เขาควรจะต้องได้รับการดูแลจากรัฐ เนาะ คือเราไม่ได้คิดหรอกว่าเราเสียภาษีไป เท่าไหร่ยังไง ตั้งแต่เกิดจน60ใช่ไหมฮะแต่ทุกคนทำงานอ่ะทุกคนไม่ได้ตายก่อน60ที่อยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมครับ เป็นครูเป็นอาจารย์ เป็นคนทำงานเป็นนู่นเป็นนี่เป็นสารพัดอ่ะแต่พอ60ปุ๊บทุกคนถ้วนหน้า นะได้ 3,000 บาท 3,000 บาทสำหรับชนชั้นกลาง ก็อาจจะรู้สึกไม่ได้อะไรมากแต่เขาอาจจะอยากให้เอาไปให้หลานก็ได้ นะครับอยากจะเอาไปให้ทำบุญเพิ่มขึ้นก็ได้ไปวัดเพิ่มขึ้นก็ได้ใช่ไหม3,000 บาทแต่ทำให้เขา มี ตัดสินใจ ในการออมตอน60ก็ได้ว่าจะเล่นหุ้นต่อจน80นะลงแบบ อะไรนะครับ VI ใช่ไหม Value Investment ฝากประจำก็ไปเลย3เดือน3เดือนลงทุนไปเนี่ย คือมันกลายเป็นโอกาสของคนอายุ60ที่จะเพิ่มขึ้นมากมายมหาศาลแล้วมันจะเป็นโอกาสของสังคมด้วย ครับ คุยเรื่องนี้กันเนาะ คุณยุทธนาบอกว่าเวลาไปโรงพยาบาลรัฐต้องตื่นตี 4 ตี 5เพื่อได้บัตรคิวแล้วเกือบเที่ยงนะครับใช่ครับ อันนี้ก็อยู่ในนโยบายเข้าถึง บริการของภาครัฐเพียง1คลิกนะ ไอ้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยกับบัตรประชาชนของเราเนี่ยทำอะไรได้ มากมายมหาศาลอยู่แล้วนะครับแต่มันไม่เคยโดนใช้ เพราะว่ามันยังชอบให้โรงพยาบาลนะ สถานที่บริการของภาครัฐเนี่ยมันมีงานเอกสารเยอะๆนะครับมีการต้องรอคิวต้องใช้ระบบรอเรียกต้องนู่นต้องนี่ เราเปลี่ยนใหม่หมดได้แล้วครับ นะเราสามารถที่จะ ให้บริการมาแจ้งเตือนท่านเนาะลงคิวไว้แจ้งเตือนถึงเวลาก็ไปตรวจหาหมอไม่ต้องไปแออัดยัดเยียดกันอยู่ใน โรงพยาบาล นะครับ อันนี้เราก็ต้องค่อยๆช่วยกันทำแต่ว่าต้องรอรัฐบาลก้าวไกลครับ คุณบุญสันบอกว่า สวัสดีคุณอ๋องนะครับพี่เจี๊ยบมาหรือยังมาแล้วนะครับ เดินเสื้อเขียวๆอยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบอมรัตน์จะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ เนาะก็รอติดตามก็แซ่บเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีผม มีพี่เจี๊ยบมีสสพิจารณ์ นะฮะแล้วอะไรท่าน วันนี้ก็จะมีกายณัฐชา นะครับ มันแน่นอนนะครับ โลม นะ ตอนนี้186แล้วครับ เราต้องการ210นะครับ ก็จะเปิดได้ ตอนนี้ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนิดนึง อันนี้สสคำพองนะฮะ มือเช็คองค์ประชุมของพรรคก้าวไกล
ตอนนี้เหลืออยู่ 20
โอเคไม่ยากไม่ยากอย่างนี้อีกแป๊บเดียว ครับ มีสสมานพนะฮะ เมื่อเช้าเรียกแท็กซี่ไม่ได้ต้องไลน์บอกเพื่อนให้มารับนะฮะ อ๋อใช่เพราะหมอกควันเยอะใช่ไหมครับ
ตกแบบนี้นะหมอกควันหมดเลย
นะครับ นี่ มีนี่หลายๆท่านนะทั้งหลัง นี่สสณัฐวุฒินะ
ครับผมครับ
มีแววล่มไหมฮะ
ไม่ครับตอนนี้เหลืออีกแค่20กว่าคนก็เปิดได้แล้วครับก็วันนี้ก็ช้านิดนึงเพราะว่าฝนตกนะครับแต่ว่าก็กำชับสสก้าวไกลทุกคนเท่าที่ดูเนี่ยพอบอกหักจิตพิสัย10คะแนน
ครับ ครับมากัน
มา
ครบเลยครับ
แต่เช้าเลยก็อยู่ยาวๆครับติดตามกันยาวๆนะครับดึกๆ
เดี๋ยวไว้เอกสารที่ปีอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
นะครับ
เอกสารที่ปีอย่างนั้น
นี่สสการณชาคนแรกเหรอครับ
สวัสดีครับคนสุดท้ายครับแต่ว่าเตรียมความพร้อม มาพร้อมสคริปต์
อ๋อ นี่ เมื่อวานนี้เห็นนั่งปั่นร้อนเลยนะครับได้หลับได้นอนหรือยัง
เส้นสดๆร้อนๆเตรียมไว้เจอกันคืนนี้
นะครับ ของกายนี่ชอบมาดึกฮะ
มาดึก
แล้วพอพูดเสร็จรัฐมนตรีหงุดหงิด นะฮะวันนี้ก็เอาอีกว่าบอกง่วงนอน
หัวง่วงนอน
สวัสดีนะครับ โอเคนะครับก็เอาบรรยากาศมาฝากกันนะครับเดี๋ยวผมไป ตอนนี้องค์ประชุมใกล้ครบละ192นะครับเราต้องการ210ก็เหลืออีก18คนนะครับก็เปิดประชุมได้แน่นอน นะก็ฝากติดตามการอภิปรายด้วยนะครับผม ไม่รู้ข้อมูลของทุกคน เพราะว่าการอภิปรายมันเป็นความลับนะครับที่เราเตรียมกับทีมที่ช่วยเราเตรียมอภิปรายเท่านั้นนะครับเราไม่ได้มาแชร์กันในหมู่พี่น้องในพรรคนะครับไม่ใช่เพราะเราไม่ไว้ใจกัน แต่ว่าหลักฐานหลายอย่างมันก็เป็นความลับจริงๆครับที่เราต้องเปิดในสถานที่และเวลาที่เหมาะสม นะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าใครอภิปรายเรื่องอะไรบ้าง นะแต่ทหารเนี่ยโดนแน่นอน ทหารตำรวจนะครับทุนจีนสีเทาเนี่ยโดนแน่นอน นะแล้วก็รอติดตามกันนะครับ ครับก็ลาไปก่อนนะครับ ขอให้วันนี้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง คิดอะไรสมปรารถนานะครับมีอะไรผมรับใช้ก็ inbox เข้ามานะครับทีมงานผมอยู่ในพื้นที่ก็เตรียมรับใช้ทุกท่านประสานงานทุกท่านนะครับ แล้วก็ฝากเชียร์ก้าวไกลด้วย ใครอยากได้สติกเกอร์เรานะครับอยากได้ไวนิลเราไปติด ในเขต1พิษณุโลกนะครับก็ ติดต่อเข้ามาทาง inbox ได้เลย ตอนนี้ หัวคะแนน นะครับของพรรคต่างๆนี่จัดเต็มนะฮะผมได้ข่าวมานี่โอ้โห องคาพยพที่จะ ชนะเลือกตั้งในเขต1ที่จะโค่นเราเนี่ยก็เป๊ะมากนะฮะ แล้วก็ แต่ไม่เป็นไรนะครับรอบที่แล้วเราชนะมาด้วย แรงของคนธรรมดา รอบนี้เราก็ ตั้งใจที่จะป้องกันแชมป์ด้วยพลังของคนธรรมดาเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจจะมาช่วยกัน นะฮะที่ทำให้ก้าวไกลพิษณุโลกปักหลักในเขต1พิษณุโลกได้ แล้วก็ขยายไปเขต2เขต3เขต4เขต5ด้วยนะครับก็ติดต่อเข้ามาที่ inbox ได้นะครับเดี๋ยวทีมงานผมก็จะประสานนะครับเพื่อเอาอุปกรณ์นะครับเอาสิ่งที่ท่านต้องการนะครับไปมอบให้แล้วก็ไปเยี่ยมเยียนกันด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับทุกท่านครับ บ๊ายบายครับ